เริ่มแรกเนี่ยเราเปิดปี สองพันสิบสาม ครับ ก็คือเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบสาม นะครับปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่
ครับ
สิบ ละ เดือน
โอ้
ใช่ครับ
สิบปีแล้ว
ใช่ครับ ใช่
ครับอันนี้คือผมถามนิดนึงว่าสิบปีปกติแล้วเอ่อนิทรรศการภาพของเราอันนี้จะเป็นแบบเดิมตลอดหรือเขาจะเปลี่ยน
เราจะมีการปรับเปลี่ยนรูปภาพบางรูปในในทุกๆ
ครับ
สองถึงสาม ปีครับผม เพื่อเพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซากสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชม แต่ว่าถ้าเป็นภาพใหญ่ๆอย่างอย่างอย่างพวกนี้เราก็จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
ครับ
เราจะเปลี่ยนเป็นภาพเล็กๆครับผม
พวกนี้จะเหมือนเป็นแลนด์มาร์คเลย
ใช่ครับ ก็คือพูดง่ายคือตรงนี้เป็นเป็นเป็นไฮไลท์ของของของ museum
ครับ
ครับผม
สำหรับที่นี่ไม่แน่ใจครับว่าแรงบันดาลใจหรือหรือหรือเพราะอะไรทำไมถึงแบบเฮ้ยเกิดไอเดียว่าอยากจะทำเป็นเหมือน museum ที่มีภาพ art art และมีลูกเล่นอะไรแบบนี้ครับไม่แน่ใจว่ามาจากมาจากไหน
ครับ ก็คืออย่างอย่างอย่างที่แจ้งไปเมื่อตอนต้นก็คือว่าทางเจ้านายอ่ะครับบอสอ่ะเป็นคนเกาหลีครับ
อ๋อ
ภาพทั้งหมดใน museum นี้เป็นเป็นถูกรังสรรค์ด้วยจิตรกรชาวเกาหลีประมาณ ห้าสิบ ชีวิตนะครับเมื่อปี
ครับ
สองพันสิบสาม
ห้าสิบ
ใช่ครับใช้ใช้ใช้เวลาวาดรูปทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบเกือบเจ็ดเดือน
ครับ โอ้โห
ใช่ครับ ก็คืออย่างที่บอกว่าศิลปะมันมีหลายแขนง
ครับ
เราเลยเลือกที่จะทำเป็นเป็นพิพิธภัณฑ์สามมิติขึ้นมา เพื่อให้เกิดความแปลกใหม่ของจังหวัดภูเก็ตครับ
ครับแล้วส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เอ่อนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่นี่กันเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนไทยหรือ
เอ่อ
เป็นเด็กๆฮะ
ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ
ครับ
เป็นชาวต่างชาติ แล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นคนไทย ส่วนมากแล้วอ่ะนักท่องเที่ยวจะมีทั้งมาแบบครอบครัว
ครับ
ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะจะชอบ เพราะว่าบางทีเด็กเข้ามาก็ได้เข้ามาวิ่งเล่น แล้วก็ได้เข้ามาถ่ายรูป
เพราะเขาไม่ใช่ถ่ายรูปธรรมดาจะเป็นแบบการถ่ายรูปมี take action การท่าทางมีอารมณ์สนุกสนาน
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับซึ่งซึ่งซึ่งรูปทุกรูปใน museum เนี่ยเราจะมีภาพ guideline หรือภาพตัวอย่าง
เพราะว่าเล็งเห็นถึงศักยภาพในเรื่องของการดึงดูดนักท่องเที่ยวเอ่ยในเรื่องของการรองรับนักท่องเที่ยว แล้วก็การบริหารจัดการค่ะ ซึ่งมีความสะดวกสะอาดปลอดภัยเป็นธรรมแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะกรมการท่องเที่ยวก็เลยเรียนเชิญท่านผู้ประกอบการที่มีความพร้อมเนี่ยค่ะเข้าร่วม
อืม ครับ อ่า